ครับสวัสดีครับพอกันนี้แล้วครับก่อนข้ามอีสานมาแมด เมื่อนี่ผมก็ได้ติดตามพ่อเจริญพัฒนามาอีกแล้วครับพี่น้องครับเมื่อนี้ เมื่อนี้ วันที่ยี่สิบเอ็ด เที่ยวแรกแห่งมันสิไปเกี่ยวเขาผู้ใดไปติดตามชมเลยครับพี่น้องครับ ไปติดตามชมพร้อมกันกับผมเลยครับพี่น้องครับเที่ยวแรกแห่งมัน ไปเลยครับผม ครับติดตามไปพร้อมผมเลยครับไปเลยครับป่านี่ ไปเกี่ยวขอบพญาสร้างครับ ครับเดี๋ยวไปพอกันจะแปลงหน้าครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับมื่อนี้ก็มาเกี่ยวเขาหน้า พญาสร้างครับแปลงที่สองเขายัง อ๋อเขาจัดมิ้นครับ แต่ว่าแปลงนี้บ้าเอาอันบ้าหนึ่ง เอาใส่สอบไปก้อนเตะ เอาไปเขาเมาไหม
เที่ยวนึกเขาเมาเขาเม็ด
<laughs> เออ เออเอาไปเพิ่นเฮ็ดเขาเมาเอาเอาไปเลี้ยงหยังก็ได้ เพราะว่าเขาแปลงนี้บ้าเอามันมันมันประทันใหญ่เขียวบ่เอาประทันใหญ่เหลือง
เดี๋ยวเขาเหลียวมาดับบัด
หน้าปี
อ่าเขาเหลียวที่เขาหน้าผี
เออ เกี่ยวแปลง
อ่าเขาทักเขาทักกัน
เออเสียวข้าวเหนียวมาหน้าดำมาอันมาเฮ็ดหน้าปี ครับพญาสร้างเพิ่นว่าเพิ่นเสียวข้าวเหนียวมาเฮ็ดหน้าปีครับ ตอนนี้พอดีมาเกี่ยวเขาจัดมิ้นนี่แหละครับ
แล้ว
แปลง
ก็เป็นเขาหน้าตัง
ครับเห็ดว่าหน้าปีบาทนี่
บาดนี้กับติดต่อหน้าปี
ครับบาทนี่เพิ่งกระติดต่อหน้าปีต่อเลย
ว่านเขามาลีก็หน้าปี
ครับ บ้านเขามะลิเขาหอมมะลิต่อครับหน้าปีครับ
อ่าน้องครับ
เพิ่งกระติดเกี่ยวเขาไอ้หน้าปังรอบสองจัดมิ้น ครับ เมื่อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด เปิดปฐมมาเลิกเที่ยวแรกเลยเมื่อนี้ เกี่ยวเข่าพอยังสร้างครับ ธงที่สอง เขาจัดมิ้นครับ ท่ามกลางบรรยากาศกำลังคึมคึมลมลมเย็นเย็นครับ กำลังคึมครับพี่น้องครับหลังจากเมื่อวานนี่ พอดีเมื่อวานกับบ่ตกบันได ครับบีบแต่ให้สัญญาณเตือน ให้แม่เจ้าแม่ธรณีตื่น <laughs> ให้แม่ให้เจ้าแม่ธรณีตื่นครับเพราะว่าที่มาเกี่ยวเขาแล้ว ลังเกียอากาศดีเพิ่นนอนหลับครับ เพราะว่ามื้อนี้อากาศดีครับมื้อนี้
นี่นะเอาแมวหลายพัน สายสนิท
ผู้ลังคนเนี่ย เขาเอาเอก เขาไอ้ซีเก้าผสมกับจัมมินจัดมินเขาเฮ็ดขายเห็นปะ
อ่า
เขาผสมกันว่านผสมกันไหม ได้เรื่องที่กัน
งาน
เอาไปขายเห็นปะ
งานได้คือกันนั่นเนี่ย
เพราะว่าเขาเจ้าเขากินมันว่าว่า
งาน
อ๋อ
ขอตะว่าเป็นข้าวเจ้าน้ำกันใช้กันได้ไหม
อ๋อผสมกันไปเลยเนาะเขาไปสีกินเลยสบาย
งาน
อ๋อ
ได้สบาย
อ๋อเขาบ่งบอกว่าเขาแยกกันปะ
งาน ผู้เขาซื้อเขาไม่ได้เรียกเขา
เขาไม่ได้เรียกว่าคนซื้อ
งาน ว่าถ้าเขาเจ้าเพื่อน
อ๋อเขาเจ้าเขาซื้อเพราะว่าสางเขาเขาต้องไปร่วมกันอยู่แล้วมันบ่
งาน
เขาส่งไปเออมีหนาเป็นเขาผสมนะ
มันก็เลยเป็นเขาผสม
อ๋อครับ ยกเว้นข้าวเหนียวมันปะ
ยกเว้นถ้าข้าวเหนียว
ผสมมาได้
งานผสมไม่ได้คือข้าวเหนียว
<laughs> โอ้ดีครับพี่น้องบ้านเฮาทางผีดินน้ำอุดมสมบูรณ์ครับ ทางเชียงขวัญ
อันนี้มีเศษเครื่องขวนหมด
ปีนี้ปีนี้พิเศษ ปีหกสามแม่นวะ
แต่อันหกสามนี่พิเศษ
พิเศษเลยหน้าปังรอบแรกก็ได้เกี่ยว
แต่อันรอบสอง
รอบสองอีกก็ได้เกี่ยว รอบที่สามนี่ก็หน้าปีคันได้เกี่ยวก็ได้อีก
หรือว่าได้เกี่ยวหน้าปีนี่รอบสามนี่โอ้ดวง
คัน คันพ้นตุลาไปนี่ได้เกี่ยว
แต่อัน
แม่นวะ
คนเดือนตุลาไปได้เกี่ยว
แน่นอน <laughs> แน่นอนเลยครับ
แน่นอนได้ละ
คันพ้นเดือนตุลาไปเพราะว่าคันว่าพ้นน้ำแก้งวะ
แต่อัน
น้ำแก้งมันสีมาย่างแห้งเลยครับคันทางอื่นฝนตกน้ำท่วม ก็จิไหลมาทางพี่ละทางกาฬสินธุ์
แต่
มาพี่ละมากาฬสินธุ์สารคามมานี่ละร้อยเอ็ด
เขามาเขตที่เนี่ยก็สิเข้ามาเชียงขวัญ
ครับเขามาเชียงขวัญกองกันอยู่นี่น้ำครับปานทะเลละบานนี้ คันเขาหน้าปีก็จมน้ำเลยแล้วครับ ครับพี่น้องครับเออตอนนี้กำลังเกี่ยวเขาหน้าพญาสร้างอยู่ครับ เขาจักมิ้น ครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้บ่าวนิด บ่แมนครับบ่าวนิว คันนี้บ่าวนิว กำลังขับอยู่คันที่หนึ่งครับ ตอนนี้บ่าวนิว ครับ เกี่ยวเข่าให้พญาสร้างอยู่เขาจัดมิ่นครับ หน้าปังรอบสองหน้าแปดไร่ครับ ต้นยูคาลิปตัสหลายครับ ถอยถอย ครับพี่น้องครับขี้ตมว่าเป็นอุปสรรคครับ สำหรับรถพ่อเจริญพัฒนาของเฮียตุ้ยครับ ครับผมตอนนี้ก็เกี่ยวเข่าของไอ้พ่อใหญ่สร้างอยู่ครับ ข้าวเจ้าจัดมิ้นครับพี่น้องครับ หน้าแปดไร่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้รถเกี่ยวเข่าพ่อเจริญพัฒนาของเฮียตุ้ยครับ ขั้นที่หนึ่งครับพี่น้องครับไอ้ บ่าวนิ้วเป็นคนขับครับพี่น้องครับ ครับสำหรับผู้ใดสิมาติดต่อรถไปเกี่ยวเขาไปตีดินอะไรครับมาติดต่อไอ้นายหนาแก๊กนะครับ หรือเสียแก๊กครับพี่น้องครับบ้านแมดนี่นะครับ เปล่าเกี่ยวเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้อากาศปลอดโปร่งครับพี่น้องครับ ข้าวเกี่ยวก็สิได้แล้วครับก็จะได้เฮ็ดหน้าปีต่อ ขันหน้าปีรอดพ้นในน้ำท่วมก็ได้เกี่ยวอีกรอบครับหน้าปีครับ มีแต่ได้กับได้ครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจากไปก่อนเด้อครับพี่น้องครับคลิปหน้าฟังไหม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมไปเด้อครับพี่น้องครับก้อนคำอิสานบ้านแมด หักก้อนคำนิดๆคอยโดนๆเด้อครับพี่น้องครับ สบายดีครับพี่น้องครับ